ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย ยังคงยืนยันนะครับว่านี่เป็นรายการอาหารอีกหนึ่งมิติที่พยายามเน้นว่าเราจะต้องรับประทานของดี
ครับผม ครับ
รับประทานของที่ถูกต้องและก็ครบด้วยบางคนกลัวไอ้หนึ่งก็ไม่กินไอ้นี่ก็ไม่กินรับรองว่ามาชมรายการนี้
โอ้น่าเสียดาย
ตะบะแตกแน่นอน
ครับ
ทีนี้กินแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับ อาจจะดูแปลกๆ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ต้องออกกำลังกายนะครับ ถึงผมจะอ้วนแต่ในกล้ามเนื้อผมเป็นมัดเลยนะครับ
นี่ อ่าฮะ จะมัดรวมกองกันอยู่ฮะ
เป็นมัดเลยนะ มัดมาก้อนเดียวเลย
มัดจริง มัดเป็นก้อนเดียวเลยฮะแม่จริง ๆ นี่เขายังพยายามนะครับ
เออ
ครับ
ผมเนี่ยบอกจริงๆนะ โดยส่วนตัวนะรักนะรักกันอยู่แล้วทุกคนนะทั้งสามคน
ครับ
แต่ว่าถ้าคนที่มีความพยายามเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
อืม
เรื่องเกี่ยวกับการดูแลน้ำหนัก เรื่องเกี่ยวกับการกินเนี่ย มันไม่ อาจำเป็นต้องบอกท่านผู้ชม
ใช่ แต่ก่อนแต่ก่อนยังไงแต่ก่อนน้ำหนักเยอะ
ไม่เป็นไรนะอา โอ้โห
ช่างเลยช่างเลย
เลย
ท่านผู้ชม
ช่างเลยช่างเลยหนูอยากให้ใครมารู้อ่ะ
แต่ก่อนน้ำหนักเท่าไหร่ก่อนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อย่าพูดอ่ะอย่าพูดอ่ะเจอหนู
โกขออาเถอะ
อ่ะอย่าอย่าอย่าหนูไม่อยากให้ใครรู้ครับอ่ะ
โอเคอาไม่พูดแล้วลูกอาพูดเรื่องหนังสือแทน
อ่ะเอาเอาพูดเถอะหน่อยดิ ไม่ได้เกลียดเหรอฮะ
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่พูดแล้ว
โอ้ย
โอ้อ่ะ
หนังสือครัว
อีกอีกคำเดียวหนูก็ยอมแล้ว
<laughs> อ้าวพูดนิดนึงผมนับถือเขาจริงๆเขาดูแลตัวเองดีมากท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
เก้าสิบแปดจุดแปดแปด
อืม โอ้โห
ท่านผู้ชมสามเดือนเขาบอกผมว่าอาผมเต็มที่ เก้าสิบแปดจุดแปดแปด สามเดือนให้หลังผ่านไปเขาเหลือ
เก้าสิบเก้า
เอามาจากไหนอีกจุดสอง
ทำไมอ่ะ
มาจากไหนอีกจุดสองครับ
มันเพิ่มอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เพิ่มยังไงนะอา กินทุกวัน โอ้โหแล้วอร่อยทุกวันอย่างเงี้ยมันไม่เพิ่มอยู่ไหวเหรอ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมผมสี่คนเนี่ยถ้าไม่ออกกำลังกายนะ
ออกกำลังกายแต่
ผมบอกนะคำเดียวตายแน่ๆทุกๆวันเนี่ยกินกันอย่าง
โหหนักกว่านี้อีก
กินไงโอ้โห
กับคนบ้า
ใช่แล้วหลายคนถามนะหลายคนหลายคนชอบถามว่า
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เอามาให้กิน
หลายคนชอบถามว่าโก๊ะ ที่เอามาออกรายการเนี่ยอร่อยจริงปะวะ
อืม
โอ้โห
เออเออเออ
เอาตรงๆนะ อร่อยครับ
เออ
เพราะมีทีมงานไปรีเสิร์ชมาแล้ว
นี่
อ๋อ yes yes
นี่นี่ นี่
เราไม่ได้ว่าเอ้ย
ไม่มีมั่ว
ไปไปเห็นเอ้ยอะไรนะน่ากินจังเลยเอามาดิเอามาดิเอา
เอามามามา
เออ
มาออกเลยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เรามีทีมงานคุณภาพนะครับมีสายเหนือ
อ่า
สายอีสาน
อ่า
สายใต้
สายใต้ขึ้นที่ไหนอ่ะ
เออ
แล้วก็ขึ้นที่เอ่อขนส่ง
ใต้ใต้เคย
ปิ่นเกล้า
แล้วก็มีสายใต้แล้วก็มีสายไฟในห้องส่งแล้วมีสายไฟด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือจริงๆแล้วเรามีการ research นะครับอย่างที่บอกว่าเราต้องเอามาชิมกันก่อนว่าเฮ้ยแล้วลงมติไม่ใช่ว่าคนเดียวแล้วบอกเฮ้ยร้านนี้อร่อยไม่ใช่
เล่าเสีย ไม่ผ่าน
ครับ
เราจะดูจากสภาวะแวดล้อมแถวนั้นว่าเฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้โห
คนที่นั่นเขากินกันไหม
ครับ
อืม
แล้วถ้าไปจังหวัดนี้อำเภอนี้
ครับ
ร้านไหนที่เขาพูดถึงว่าเฮ้ยต้องไปร้านนี้สิโก๊ะตี๋อร่อย
อืม
อืม
คนนี้ร้านนี้อร่อยไหมครับเออเออไปที่อร่อย
ใช่
ฮะ
เราต้องมีการ research
ฮะ
นะครับเราเราทำงานกันอย่างหนักแน่นนะครับเราไม่ใช่ว่าเอาไก่กาอะไรอะไรมาออกไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่ ฮะ อันนี้ให้เขาจริงๆเพราะ
เอาให้เขา
จริงฮะ
ว่าอย่างไอ้พูดถึงว่าไม่กินถือว่าผิดเนี่ยคุณอ้อทำงานเต็ม
ยังไม่เสร็จ อ่า
อ่ะใช่
ที่ คุณโก้ก็ทำ
นะ
นี่บอกตรงๆเขาช่วยเพราะว่าเขาจะบอกเลยอันนู้นอันนี้อร่อย
ครับ
แต่ว่าในส่วนถ้าเรื่องเกี่ยวกับปลาทั้งหมดให้คุณณวัฒน์ได้เลย
ก็ต้องให้ณวัฒน์
ครับ
นะครับแต่
สรุปแล้วทุกคนมีหน้าที่หมดยกเว้นผมไม่มี
ไม่พี่มีหน้าที่
ก็ให้
<laughs> หน้าที่
เพราะไม่
เรื่องปลา
กินปลา
เออ
ไปแล้วไง
กินปลา
หายากนะผู้ชายเป็นนางเงือกได้ด้วยเนี่
ให้ปลาไปแล้วไง
เฮ้ยบ้าแล้ว
ย
แต่ว่าที่แน่ๆเลยท่านผู้ชมครับออกแล้วครับ
ครับ
นี่
โอ้โหนี่น่ารักมากรวมคุณต๋อย
โอ้โหหน้าปก
คุณเบลล่า
เบลล่า
เบลล่ารานี
เบลล่าลานี ท่านผู้ชมนะเบลล่าเนี่ยถ้าจะให้ผมพูดว่าตัวจริงเป็นไงสวยแค่ไหนแหละผมไม่พูดดีกว่าครับผมให้อ๊อพูดแทนครับ
ครับ อ่ะเอามา
อ๊อ
คือ ผมผมว่า ถ้าผมพูดด้วยคำภาษาไทยทั้งหมดไม่สามารถบอกได้เลยว่าน้องสวยขนาดไหนแต่ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษปั๊บทันทีเลยครับ
เออว่าว่าว่า
ว่า
I love you Bella
อ่า วันนี้มาขึ้นปกครัวคุณต๋อยให้กับเราเนะ
ไม่แต่ว่า แต่ว่าครั้งแรกนี่หนูเจอน้องเนี่ยหนูบอกตรงนะ
ฮะ เออ ทำไม
ครับ
หนูเห็นปุ๊บเนี่ยหนูหนูไม่มั่นใจนะ
ทำไมอ่ะ
ว่า
หนูเลยขอดูบัตรประชาชนก่อน
อ๋อเหรอ
อืมทำไมอ่ะ
อ๋อ
หนูอยากรู้ว่าเป็นนางสาวหรือนางฟ้า
อ๋อ
เนี่ยแล้วผมก็เดินผ่านเขาปุ๊บ
เออสู้ แกแกสู้เขาไม่ได้หรอกเออ
ผมเดินผ่านเขาปุ๊บผมก็ถามเขาว่าเจ็บไหมเนี่ย
เออเออ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นางฟ้าตกลงจากสวรรค์มาอยู่ข้างพี่เนี่ย
เออนี่ได้นี่ได้นี่ได้
ตายละถือทำไม
โอ้
น่ารักน่ารักน่ารัก
อะฮะวันนี้ถือทำไม
ถือบอกว่าเล่มใหม่ออกแล้วแล้วก็
ครับ
ครับ
เต็มไปด้วยคุณภาพเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมคุณณวัฒน์ก็ยังบอกเรื่องราวที่
รู้รอบโลกนะ
ครับไม่รู้จะรู้ไปทำไมนะครับนะครับ
มันน่านอนนิดนึงนะอยากรู้เอาไว้นิดนึง
รู้ต้องรู้
หนังสือหนังสือเล่มนี้หนูขอพูดตรงนี้หนึ่ง
นิดนึง
ได้ได้
ครับ
มันเป็นความทรงจำเก่าๆของหนูในวันวาน
ซึ่งไม่รู้จะเอามาบอกทำ
ว้า
อยากจะบอกครับโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เบลล่า
อยาก
เบลล่า
อยากจะบอกครับอยาก
เบลล่า
เออใช่
จะบอกครับอา
เรื่องเขาอ่านแล้วสนุกจริงนะนึกถึงอดีต
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า คือคุณพ่อหนูเนี่ยได้จากไปแล้ว
ตายตายแล้วครับตาย
นะครับตายรู้เขานี่อ่ะเขารู้กันทั้งประเทศแล้วพ่อหนูตายแล้ว
อ๋อครับครับผม
แต่หนูอยากจะบอกว่ามันเป็นความทรงจำของเด็กคนหนึ่งที่รู้สึกว่า
อืม
รักไก่ชน
ใช่
แล้วก็ชอบไก่ชนเพราะคุณพ่อ
พ่อเล่นพ่อเล่น
อ่า
พ่อเล่นไก่
คือหนูเนี่ยกาดน้ำไก่มาตั้งแต่เด็กหนูจะเอาเรื่องราวที่
กาดน้ำไก่คืออะไรกาดน้ำไก่
อะไรอะไรประมาณอะไร
หนังสือหนังสือดีครับ
คือหนูจะเอาเรื่องราวของอ่าไก่นะครับไก่ อะไรฮะ
หนังสือดีบอกหนังสือ
พูดไปสิ
ดีอะไรอะ
หนังสือนี่ดีหนังสือดี
จะเล่าไปเล่าไป
ไม่รู้อะใครรู้สึกว่าเออถ้าใครเคยเลี้ยงไก่ไม่ต้องไปไหนอะ ถ้าใครเคยเลี้ยงไก่หรือว่าเคยเห็นไก่หรือว่าทำไมคนถึงรักไก่
เออ เออ
ก็ลองอ่านนะสัก
อืม อ๋อ
ส่วนคุณอ้อพาไป
พาไปไหน
โอ้เล่มนี้ต้องติดตามครับคุณผู้ชมครับไม่เคยเกิดที่ไหนมาก่อนนะครับสี่คนไปญี่ปุ่นเที่ยวพร้อมกันและหาของเด็ดๆที่ที่คุณต้องไปผมเขียนอยู่ในนี้หมดเลยครับ
นี่
พอวางปุ๊บนะฮะ ผมบอกทันทีว่าเล่มนี้หมดปั๊บเพราะไม่เคยเลยไม่เคยในชีวิตเที่ยวกันสี่คนนี่คือความเด็ดของ
ครับ
ครับ
หนังสือเล่มนี้นะครับและรางวัล
จดหมายครับ
แต่
ครับ
โอ้โหเนี่ย
แต่วัน
รางวัลเราได้รางวัลด้วย
แต่วันนี้มาเอามาทำอะไรฮะเอามาทำอะไรจะแจกไหม
เรามาบอก ไม่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือเนี่ย
เออ
อ๋อเลยเออเราแจกเออ
การันตีรางวัล
เออจะแจกไหมจะแจกไหมจะแจก
ลืมไปเออพูดตายพูดตายแต่ปากลืมไปเลยท่านผู้ชมครับ
เออ ต้องแจกต้องแจก
วันนี้แจกวันนี้แจกวันนี้แจกเราแจกเป็นให้สมาชิกให้สมาชิก
ให้สมาชิก
เป็น
สองปีเลยสองปี
เป็นสมาชิกหรือว่าภาษาอังกฤษเรียก Member
เออ
โอ้ยตาย
โอ้
เข้าใจยาก
มี research มี member
member นี่มาจาก membrane เลยนะฮะ
วันนี้ภาษาอังกฤษเยอะ
ได้เป็น member นะครับได้ให้ทั้งหมดสิบ member member หนึ่งก็
สองปี
ฮะ
นะครับผมก็
อ่า
member หนึ่งก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท
สิบ member ก็
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
เอาไปเลยครับ
โทรศัพท์มาตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้า
เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะดูที่ผมลืมไปเลยมัวแต่พูดเรื่องรางวัลเรื่องความดีของหนังสือ
ครับ ครับ โอ้ยอันนี้ อันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านอยากได้มากนะเพราะว่ามีปัญหาตลอดเลยว่าไปซื้อที่ไหนก็ซื้อกัน
นะครับ ครับผม
ใช่
ไม่เจอไม่ว่าฉบับไหนก็ซื้อไม่เจอไม่ต้องสงสัยเพราะเราพิมพ์แค่ยี่สิบฉบับ
โดน ใช่
นะ
ไม่ใช่แสนกว่า
ครับ
แต่ขายไม่
ขอ
ยังไง
พอ
อนุญาตขออนุญาต
ก็ไม่พอ
จดหมายครับ
ตอบจดหมายก่อนครับ
ไม่ทันแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผมเป็นชายโสดครับโสด
ครับ
อืม
สนิทแบบสิทธิ์สายหน้าเลยครับพี่โก
อ๋อ
อ้อพี่อ้อด้วยผมไม่เข้าใจนะครับว่าผมเป็นผู้ชายที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมฟังนะครับผมหน้าตาดี
อืม
ผมฐานะดีการศึกษาสูงหน้าที่การงานดีพ่อแม่ไปสวรรค์หมดแล้ว
อืม อืมโอ้
อืม
พี่น้องไม่มีผมลูกคนเดียว
อืม
อืม
ผมขอให้ทางรายการช่วยหาสาวๆที่มีคุณสมบัติ
อ๋อ
โอ้
ดังนี้
อ๋อ
อ่ะ
ผม รับห้าอัตรา
อ๋ออ๋ออ๋อห้าตราเลย
โอ้โห ตราด้วย
คุณสมบัติสาวๆก็คือหนึ่งต้องหน้าตาดี
เอามา
อ๋อ
น่ารัก
อืม
อืม
ขาวสวยหมวยอึม
อืม
มีที่ดินติดถนนใหญ่ห้าแปลง
โอ้ยคุณพระ
อ๋อ
มีที่ดินติดชายทะเลอีกสองแปลง
โอ้โห
เออเอาเถอะ
คุณสมบัติต่อไปคือต้องโง่ครับ
อ๋อ
ว่า
ชอบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่สนใจอะไรใครเลย
อืม
รวยแต่โง่
โง่ครับคุณสมบัติที่สามคือขับรถเป็น
อ่า อ่า
อืม
ยิงปืนไม่เป็น
อ่า
หรือถ้ายิงปืนเป็นก็ไม่แม่น
ไม่แม่น
ไม่แม่นเออ
ไม่เคยโดนอะไรเลย
ทำงานได้วันละหลายๆเวลา
อ๋อ
อยู่ดีๆก็อยากทำงานบ้าน
เออ
นึกขึ้นขึ้นมาก็อยากจะทำกับข้าวให้ผมกิน
เออ
นี่คือคุณสมบัติของแฟนผมครับ
เออเออเออ
อ่า
รายได้ผมจะต้องจ่ายตามราคายางพารา
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โห
โอ
ไปผูกอะไรกับ
โอ้ย
้ยราคา
ยางอีกอะ
โอ้ย
ราคาต่ำ
โอ้แปรผันมาก
แล้วก็รายได้ขึ้นลงตามราคาน้ำมัน
โอ้โห
โอ้
สุดท้ายครับผมอยากได้ผู้หญิงที่ไม่ชอบเงินตาไม่ชอบเพชรไม่ชอบพลอยไม่ชอบโทรศัพท์รุ่นใหม่ไม่ชอบกระเป๋าแพงๆ
อ่า
อ่า
ไม่ชอบไปเที่ยวไหนชอบอยู่กับบ้านขอด่วนนะครับ
อ่า
เออ
ชื่ออะไรชื่ออะไรคนเขียนมาชื่ออะไร
อ่าชื่ออ่าอะไรเนี่ย
แนะนำ
สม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 ศักดิ์
สมศักดิ์สมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์
อืมน่า
สมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์สมศักดิ์บอกตรงไงนะ
สมศักดิ์ นะฮะ
บอกตรงบอกตรง
นะฮะ
ถ้ามีอย่างนี้นะ
เป็นไงฮะ
ไม่ถึงแกหรอก
ไม่แต่คือ
คือหรือถ้าหรือถ้าสมศักดิ์เจอนะ
เออ
ครับเอามาฝาก
เผื่อพี่ด้วย
โหสมศักดิ์บ้าอ่ายามยาม
ย้ำกัน ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมนี่สารครัวคุณต๋อยนะครับแจก member สองปี
ครับ
นะครับผม
ไม่
member ละ หนึ่งพันสองร้อย บาททั้งหมด สิบ member สิบ รางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
ครับมา
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ขอให้โชคดีจะเป็นของท่านหนังสือเล่มนี้นะฮะ
ครับ
ทำด้วยใจจริงๆนะท่านผู้ชมมีคนชอบมาถามผมตลอดเออคุณไตรภพทำหนังสือเป็นไงกำไรดีไหมกำไรอะไรเรา
ใช่ครับ
ขายราคานี้จะเอากำไรมาจากไหนอยากจะร้องมาเป็นเพลงเลย
โอ้
อย่า
ไม่ต้อง
จริง
เลยครับ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ๆไม่ไหว
เวลาหมดแล้วครับ
โฆษณาดีกว่านะฮะครับ
เวลาหมดเหรอเวลาหมดเหรอ เชื่อผมว่าของดีจริงๆพักสักครู่เดียวครับ น้ำพริกเห็ดครับ
ถ้าจะไม่ทานปลาหรือจะเป็นพวกเจหรือมังสวิรัติพวกนี้ก็ทำได้
ก็ยังทำได้ไม่ใส่เนื้อปลาก็ได้แต่ใส่เนื้อปลาไปมันหอม
ค่ะ
เนื้อเห็ดมันกรุบๆแต่ว่ามันมีรสเผ็ดอร่อยดีครับต้องกินคู่กับปลานะคุณผู้ชมครับแล้วมันจะ
ครับผม
หอมละมุนมาก
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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  นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอาสับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมาเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน